สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม R กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเทคนิคการใช้ตัว dplyr นะครับ ซึ่งเนื้อหา dplyr ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการกรองข้อมูลนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันในเทคนิคการใช้ฟังก์ชัน filter ไปแล้ววันนี้ลองมาดูนะครับ เทคนิคอื่นๆในการเลือกแถวข้อมูลนะครับ จะมีอะไรบ้าง เริ่มต้นมานะครับ ผมก็โหลดตัว dplyr มาเหมือนเดิมนะครับ ในบรรทัดที่ หนึ่ง แล้วก็บรรทัดที่ สอง ผมโชว์ให้ดูว่าตัว dplyr นะครับ ตอนที่ผมใช้คือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดสาม นะครับ ถัดมาผมก็ดาวน์โหลด library ggplot ทู นะครับ ซึ่งมีตัว test data mile per gallon ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวอย่างในการสาธิตนะครับ ลองวิวข้อมูลดูนะครับ บรรทัดที่ หก อันนี้จะเป็นข้อมูลของรถยนต์นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ รุ่นนะครับ พร้อมกับสเปคต่างๆนะฮะ คราวนี้มาดูนะครับคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มของการ subsetting row หรือว่าการกรองแถวนะครับ นอกจากฟิลเตอร์แล้วก็ยังมีตัว slice นะครับ slice นะครับใช้ได้หลากหลายรูปแบบมาดูแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเราผ่านค่าช่วงของแถวเข้าไปนะครับ อย่างเช่น slice สอง colon ห้า หมายความว่าจะเอาแถวที่ สอง ถึงแถวที่ ห้า ออกมานะครับ เดี๋ยวผมรันบรรทัดที่ สิบ ดูนะครับ รันดูเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ สอง ถึง ห้า ก็คือมี สี่ แถวนะครับ ลองวิวดูนะครับ นี้เราก็จะได้แถวข้อมูลนะครับ บรรทัดที่ สอง ถึง ห้า เดี๋ยวลองเทียบกับ mile per gallon ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดที่ สอง นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เครื่อง หนึ่งจุดแปด manual เอ็ม ห้า แบบนี้นะเห็นไหมครับ อันนี้คราวนี้มาดูต่อนะครับ หรือว่าเราจะผ่านเป็นตัวเวกเตอร์เข้าไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการแถวที่ ห้า แถวที่ ยี่สิบ แถวที่ สามสิบ ผมก็ทำแบบบรรทัดที่ สิบเอ็ด แล้วก็รันนะครับ แล้วก็มาวิวดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มี สาม แถว อันนี้คือแถวที่ ห้า นะครับ ยี่สิบ สามสิบ เดี๋ยวลองดูได้นะครับ ลองมาดูที่ mile per gallon นะครับ ดูข้อมูลนะครับ เนี่ยคือแถวที่ ห้า นะครับ แถวที่ ยี่สิบ เห็นไหมครับ รุ่นนี้ แล้วก็แถวที่ สามสิบ นะฮะคราวนี้มาดูในตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า distinct นะครับ distinct นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ส่งค่ากลับมาเป็นค่า unique ของแต่ละแถว คืออย่างเช่น ในข้อมูล mile per gallon นะครับ ในนี้มีข้อมูลของผู้ผลิตเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ หากผมต้องการรู้ว่าใน สองร้อยสามสิบสี่ แถวนะครับ มีผู้ผลิตทั้งหมดกี่รายนะครับ ผมก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชัน distinct แบบนี้นะครับ อย่างเช่นพอ distinct ด้วยตัว manufacturer ดูนะครับ สั่งรันบรรทัดที่ สิบห้า แล้วก็มาวิวตัว D นะครับ คราวนี้เครื่องจะ list นะครับออกมามีแค่ สิบห้า นะครับ unique manufacturer นั่นเอง ส่วนด้านข้างหลังนะครับ มันจะเป็นการเอาแถวแรกที่เป็น manufacturer นั้นๆมานะฮะ ลองดูข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่น Audi นะครับ อันนี้คือแถวแรกของ Audi นะครับ ลองเปรียบเทียบดูได้นะครับ หรือว่ามาดูตัว Chevrolet นะครับ ซี หนึ่งพันห้าร้อย Suburban นะครับ ตัวนี้ก็คือแถวแรกเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้โดยปกติตอนที่เรา distinct นะครับ เราคงต้องการให้แสดงแค่คอลัมน์ที่เรา distinct ก็พอนะครับงั้นตัวบรรทัดที่ สิบหก นะครับ ผมก็บอกว่าพอ distinct เสร็จแล้วก็ให้ select แสดงแค่คอลัมน์ manufacturer ผมก็ chain ด้วยตัวฟังก์ชัน select แบบนี้สั่ง run แล้วก็มาดูตัวที่ตัว D ใหม่นะครับเห็นไหมครับอ่าคราวนี้ดูแบบ clean clean ไม่งง เราก็จะดูแบบนี้นะครับ มี สิบห้า ผู้ผลิตนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะ distinct นะครับมากกว่าหนึ่งคอลัมน์ก็ได้ อย่างเช่นผมต้องการ distinct ด้วย manufacturer กับ model นะครับ ผมก็สามารถรันแบบบรรทัดที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ได้ แล้วก็ select ออกมาให้ดู สอง อันนะครับ run แล้วก็มาดูตัว D นะครับนะครับ คราวนี้มันก็จะบอกว่า Audi นะครับ รุ่นที่มีใน Audi นะครับที่เป็น distinct นะครับ ก็มี เอ สี่ เอ สี่ Quattro เอ หก ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ หากเราสนใจเฉพาะ manufacturer กับโมเดลโดยที่ไม่สนใจปีระบบเกียร์อะไรพวกนี้นะครับคำตอบของเราก็จะเหลือแค่ สาม รุ่นแบบนี้นะครับเอาละครับ นอกจาก distinct แล้วเรายังมีฟังก์ชัน sample นะครับ เพื่อใช้สำหรับการสุ่มแถวออกมาจากตัวข้อมูลของเรานะครับ โดยที่ sample ก็จะมี สอง แบบนะครับ อันที่ หนึ่ง sample ขีดล่าง n ก็จะให้เราผ่านค่าจำนวนแถวที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นในบรรทัดที่ ยี่สิบห้า ก็คือ เราจะสุ่มแถวออกมา สิบ แถวจากตัวข้อมูลตัว mile per gallon ที่มี สองร้อยสามสิบสี่ แถวทั้งหมดนะครับ ผมก็ทำแบบนี้สั่งรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลออกมา สิบ แถวก็คือ สิบ observation ตรงนี้นะ อันนี้คือการสุ่มนะครับ งั้นการสุ่มแต่ละครั้งจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลองจำง่ายๆ อันนี้ตัวแรกเป็น Volkswagen Passat นะครับ เดี๋ยวผมรันบรรทัดที่ ยี่สิบห้า อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้ได้เป็น Toyota Land Cruiser ละนะครับ นอกจากการสุ่มแบบที่ระบุจำนวนแถวแล้ว เรายังสามารถสุ่มแบบระบุเป็น fraction fraction ตัวนี้นะครับ ก็คือระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลทั้งหมด อย่างเช่นจุดหนึ่งหมายความว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นในนี้ข้อมูลของเรามี สองร้อยสามสิบสี่ แถว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเท่ากับ ยี่สิบสาม แถวแบบนี้เป็นต้นนะครับ ลองรันบรรทัดที่ ยี่สิบหก ดูนะครับ เห็นไหมครับ ได้ออกมา ยี่สิบสาม แถวนะอันนี้คือข้อมูลที่เกิดจากการสุ่มนะครับ มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันชื่อว่า top n นะครับ ตัวนี้ก็คือการเลือก top สิบ นะครับ โดยเรียงตามตัวค่าของคอลัมน์ highway นะครับ คือพูดง่ายๆ อันนี้จะเป็น top สิบ ของรถที่มีค่าตัว mile per gallon ของตอนที่วิ่ง highway เนี่ยสูงที่สุดนะครับอลองรันดูนะครับ แล้วผมก็มาดูตรงนี้นะครับ ในนี้แล้วผมสามารถมาคลิกตรงนี้เรียงข้อมูลดูเองได้นะครับ พวกนี้คือ top สิบ นะครับ ก็คือค่าพวกนี้นะครับเรียงมาเลยนะครับ หรือว่าผมจะเรียงแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราบอกว่าไอ้ตัว ดับเบิลยู ที นี่คือค่าคอลัมน์ที่จะใช้เป็นเกณฑ์นะครับ ข้อมูลที่จะเรียงนะถ้าเราไม่บอกอะไรก็คือค่าสูงหมายความว่าเป็นค่า top top นะครับ แต่ถ้าเราจะเรียงแบบหาอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นเป็น bottom สิบ ของตัวอย่างเช่น highway อันนี้ สิบ รุ่นที่มีตัว fuel efficiency ต่ำๆเนี่ยเราก็ใส่ DESC เข้าไปนะครับ descending นะครับ sort กลับไปนะครับ run แล้วก็มา view นะครับ อันนี้คือพวกค่าที่มี highway mile per gallon ต่ำๆเราจะสังเกตนะครับ เราบอกว่า top สิบ แต่ทำไมออกมาตั้ง สิบเจ็ด observation ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการนับ rank นะครับ อย่างเช่น บางอันนะครับมีค่าเหมือนเหมือนกันอย่างเช่น สิบสอง ก็ซ้ำ สิบสี่ ก็ซ้ำเนี่ย เครื่องจะมีหลักเกณฑ์ในการนับนะครับ ว่าข้อมูลที่เขาเรียกเป็น tie หรือว่าเท่าๆกันเนี่ย เราจะนับ rank ยังไงนะครับ หรือว่าตอนที่เราจะทำตัว top n เนี่ย เราสามารถทำควบคู่กับฟิลเตอร์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าฟิลเตอร์ตัว displacement ก็คือขนาดเครื่องยนต์ ผมว่าเอาเครื่องยนต์ที่ต่ำกว่า สอง ลิตรนะครับ แล้วก็เอา top สิบ นะครับของ fuel efficiency เนี่ยออกมาสั่ง run แล้วก็ดูนะครับ เราก็จะเห็นพวกนี้นะครับ displacement เนี่ยต่ำกว่า สอง ทั้งนั้นนะครับ fuel efficiency แล้วก็คลิกพวกนี้นะครับ สั่งซอสดูได้นะครับ ดีสุดไล่ลงมาแบบนี้นะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการใช้ตัว dplyr ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ